สวัสดีท่านผู้ฟังทางบ้านทุกท่านนะคะ ก็ดิฉันนิเวศปัจจุสมัยนะคะ วันนี้มา แสดงตนนะคะเดี่ยวๆ ท่านผู้ในการสถานีไปราชการไปประชุมนะคะ ก็เลยให้ท่านว่าราชการคนเดียวเดี่ยวๆนะคะ ก็ลองฟังดูนะคะว่าวันนี้จะมีอะไรมาฝากนะคะ เรื่องของ ตัวดิฉันเองก็คงจะเป็นเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนี่แหละนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ย ทำยังไงดีล่ะ เราอยากจะให้รู้ตัว ตั้งแต่เริ่มต้นว่าเราจะเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยมันมีหลายสาเหตุนะคะ ด้วยที่เรื่องของ แพทย์แผนไทยของเรานะคะ เป็นแพทย์เรียกว่าประจำชาติของเราเลยแหละนะคะ ส่วนแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ยเพิ่งจะเข้ามาในรัชกาล ประมาณรัชกาลที่ 4 ที่ 5 นะคะ ตรงนี้เนี่ยเข้ามาเขาคงมีเทคโนโลยีอะไรที่ใหม่ๆ แล้วก็มา นี่นะคะ เรื่องของแพทย์แผนไทยของเราก็เลยล้มไปนะคะ เป็นแพทย์แผนปัจจุบัน ที่ครองประเทศไทยอยู่เวลานี้นะคะ ตัวดิฉันเองอยากจะ เชิญชวนให้ท่านทั้งหลายหันมาดูแลตนเองนะคะ ดูแลตนเองเพื่อไม่ให้ป่วย ด้วยหลักของการแพทย์แผนไทย ที่เราเรียกว่าการแพทย์แผนปัจจุบัน นะคะ การแพทย์แผนไทยหรือการแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย เป็นเรื่องที่ มีการใช้นะคะ มีการดูแลตนเองตั้งแต่ สมัยเป็นประเทศไทยมาแล้วล่ะนะคะ ก็มาดูแลกันเรื่อยมานะคะ เรา เป็นมาจนค่อนชาติแล้วนะคะ ตรงนี้เนี่ยจะทำยังไงนะคะ ดิฉันมีความเห็นว่าอยากจะเชิญชวนนะคะ พี่น้องทุกคน อย่าได้ป่วย นะคะ อย่าได้เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วจะทำยังไงล่ะ ไม่ให้เจ็บไข้ได้ป่วยนะคะดิฉันคิดว่าคงมีวิธีการที่จะเรียนกับพี่น้องแล้วก็แลกเปลี่ยนกันนะคะ ความเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยนะคะ ถ้าเราไม่ป่วยเลยนะคะเรามีแต่เรื่องของอยู่ดีมีสุขทำงานมีสุขอยู่กับลูกกับหลานมีสุขอยู่ในสังคมมีสุขนะคะตรงนี้เนี่ยแล้วเราจะทำยังไงบ้างนะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เราจะนำมาเรียนกับท่านผู้ฟังทุกท่านนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้นะคะเราจะเริ่มต้นด้วยคำว่าแพทย์แผนไทยและแพทย์แผนปัจจุบัน ถ้าเป็นแพทย์แผนปัจจุบันเนี่ย ท่านคงเคยได้ยินว่าเป็นอะไรให้ไปพบแพทย์ตอนนี้ท่านยังได้ยินอยู่ไหม นะคะ ตอนนี้เนี่ยถ้าไปพบแพทย์เนี่ยนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ย คนไข้มะเร็งนะคะคนไข้ความดันเบาหวานไขมันนะคะแล้วก็ใช้ยาผิดประเภทเนี่ยก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆตรงนี้เนี่ยท่านอยากเข้าสู่วงจรตรงนั้นไหมนะคะ ถ้าหากว่าไม่อยากเข้าสู่นะคะก็ ดิฉันจะเชิญชวนให้ท่านได้มาศึกษามาเรียนรู้เรื่องของแพทย์แผน ไทยของเราตั้งแต่เรื่องของสืบทอดกันมานะคะ เบื้องต้นคงอยากจะเปรียบเทียบเรื่องของแพทย์แผนไทยกับแพทย์แผนปัจจุบันนะคะ ทีนี้เนี่ยด้วยหลักการที่เรียนมาเนี่ยนะคะตัวดิฉันเองเป็นพยาบาลแล้วก็เป็นแพทย์แผนไทยด้วยนะคะก็อยากจะเรียนท่านว่า ในหลักการเรียนพยาบาลที่เป็นแพทย์แผน ปัจจุบัน คือหลักการเรียนกับ อาจารย์ใหญ่นะคะอาจารย์ใหญ่ของเรานะคะก็คือเรื่องของโครงกระดูก เส้นเลือดอะไรพวกนี้ทั้งหมดนะคะก็เราเรียกว่าอาจารย์ใหญ่นะคะก็เป็นส่วนที่เขาเป็นครูบาอาจารย์ให้เรานะคะ ได้เรียนรู้นะคะแต่สำหรับแพทย์แผนไทยของเรานะคะ เป็นแพทย์แผนไทยที่ปู่ย่าตายายเนี่ยเขาคิดค้น จาก ผู้มีชีวิตนะคะ ผู้มีชีวิตอยู่นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้มันจึงแตกต่างกันระหว่าง ตำราที่เรียนมาเรียนจาก คนมีชีวิตอยู่กับเรียนจากคนที่ เป็นอาจารย์ใหญ่ก็คือคนที่สิ้นชีวิตแล้วนะคะก็เป็นสองส่วนนะคะตรงนี้นะคะก็ให้ท่านฟังไว้นะคะว่าเรียนจากผู้สิ้นชีวิตกับเรียนจากคนเป็นนะคะโดยดิฉันเองต่อไปนี้จะเล่าเรื่อง เรียนรู้เรื่องสุขภาพ จากการสืบทอด จากการ เรียนรู้จากครูบาอาจารย์ที่ มีชีวิตนะคะแล้วก็สืบทอดกันมามีการทดลองมีอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยนะคะ ตอนนี้เราก็กำลังค้นคว้าค้นหา เรื่องของ ภูมิปัญญาไทยของเรานะคะ ตามป่าต่างๆตามญาติพี่น้องตาม พ่อหมอนะคะ แล้วก็เรื่องของ ต้นไม้ใบหญ้านะคะที่ จะนำมาเรียนมาศึกษาค้นคว้าต่อไปนะคะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของแผนไทยนะคะแผนไทยเนี่ย เรื่องของ ตัวร่างกายของเรา นะคะ เรื่องกายของเราเนี่ยประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะประกอบด้วยธาตุดินใช่ไหมคะ ธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นะคะ ธาตุดินคืออะไร คือส่วนประกอบต่างๆของร่างกาย ที่เป็นส่วนแข็งนะคะเป็นส่วนแข็งก็คือเรื่องของเช่นก้อนหัวใจอย่างเนี้ยนะคะหรือ กระดูกอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ก้อนเนื้ออย่างเงี้ยนะคะก็คือเรื่องของ ธาตุดินนะคะธาตุดินเนี่ยในองค์ประกอบของแพทย์แผนไทยนะคะแพทย์หรือแพทย์คนไทยเราเนี้ยนะคะก็มีอยู่20ส่วนตั้งแต่เรื่องของ ผมขนเล็บนะคะกระดูกนะคะ แล้วก็ เรื่องของ ตับม้ามลำไส้อะไรพวกนี้นะคะก็คือส่วนที่เป็นส่วนแข็งเรียกว่าธาตุดินนะคะตอนนี้ธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำก็คือส่วนที่เป็น น้ำที่มาประกอบเป็นร่างกายนะคะน้ำที่มาประกอบเป็นร่างกายเนี่ยก็คือเรื่องของ ส่วนประกอบที่เป็นน้ำของร่างกายทั้งหมดไม่ว่าจะเป็นน้ำเลือดน้ำมูกนะคะน้ำตาน้ำเหลืองนะคะน้ำดีน้ำย่อยอะไรพวกนี้นะคะก็เป็นธาตุน้ำนะคะ ธาตุลม นะคะธาตุลมเนี่ย ก็คือเรื่องของ ความรู้สึกต่างๆที่อยู่ในร่างกายถ้าเราเปรียบนะคะเราเปรียบง่ายๆเลยว่าธาตุลมของเราเนี่ยมันคืออะไรนะคะ ธาตุลมของเราเนี่ยมันก็คือเรื่องของระบบประสาทนะคะซึ่งจะมีอยู่3ส่วนก็คือ ระบบ ประสาทระบบการสมองระบบประสาทที่ไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ ถ้าเป็นระบบประสาทพวกนี้เนี่ยเราก็จะ คนหมอนวดนะคะเขาก็จะใช้ว่าเป็นเส้น10นะคะ ตรงนี้นะคะนี่ธาตุดินแล้วธาตุลมแล้วนะคะ แล้วตอนนี้ธาตุน้ำธาตุน้ำก็แล้วนะคะธาตุลมก็แล้วนะคะดินน้ำลมไฟนะคะ ไฟเนี่ยนะคะเป็นตัวที่ทำให้เราเนี่ยนะคะร่างกายเราอบอุ่นนะคะ ร่างกายเราอบอุ่นก็เรียกเรื่องธาตุไฟ นะคะ ธาตุไฟเนี่ยมันยังไงล่ะก็ทำให้ร่างกายเราอบอุ่นทุกอย่างแล้วก็เรื่องของการ ย่อยอาหารเรื่องการเผาผลาญต่างๆในร่างกายนะคะก็คือเรื่องของธาตุไฟนะคะเพราะฉะนั้นในระบบการ ร่างกายของเรามันจะมีอยู่สี่ธาตุธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นะคะแต่ถ้าเป็นเรื่องของแผนปัจจุบันก็จะ แยกออกเป็นส่วนๆนะคะ มีระบบเลือดระบบประสาทระบบสมองระบบกล้ามเนื้อระบบโครงกระดูกนะคะระบบปัสสาวะนะคะระบบการย่อยอาหารพวกนี้อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของแผนปัจจุบันนะคะ ทีนี้เนี่ยถ้าเราดูเรื่องของแผนปัจจุบันกับแผนไทยที่เล่ามาเนี่ยนะคะ ท่าน ลองดูว่าตรงนี้เนี่ยนะท่านรู้ไหมหรือว่าท่านยังไม่รู้นะคะขอให้ท่านตามต่อเราว่าเราจะนำเรื่องของ แพทย์แผนไทยเนี่ยนะคะมาสู่ทุกท่าน เพื่อให้ทุกท่านไม่ป่วย นะคะ ทีนี้เนี่ยในเรื่องของ แผนไทยเนี่ยนะคะเพื่อท่านไม่ป่วยเนี่ยนะคะแล้วมันถ้าเมื่อมีองค์ประกอบว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟนะคะแล้วตอนนี้เนี่ย สาเหตุของการเจ็บป่วยเนี่ย ท่านจะรู้ด้วยตัวเองไหม นะคะท่านลองฟังดูนะคะว่า ธาตุทั้งสี่ป่วยเนี่ยนะคะ ธาตุทั้งสี่ที่ป่วยเนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ นะคะ แล้วภาษาที่เขาใช้นะคะก็จะบอกว่า ธาตุดินกำเริบนะคะ ธาตุลม กำเริบ ธาตุน้ำกำเริบอย่างเงี้ยนะคะ หรือ ธาตุดินหย่อนธาตุน้ำหย่อนธาตุลมหย่อนธาตุไฟหย่อนนะคะ ตอนนี้มันมีตัวที่สำคัญที่บอกเราก็คือเรื่องของธาตุพิการ นะคะ ธาตุพิการตรงนี้เนี่ยถ้าในสมัยปู่ย่าตายายตาทวดของเราเนี่ยก็บอกว่าธาตุพิการเนี่ยก็คือเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยนั่นเองนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเป็นศัพท์แพทย์ของ ปู่ย่าตายายโบราณโบราณเรามานะคะก็เป็นส่วนที่อยากจะเชิญชวนทุกท่านนะคะ ฟังแล้วก็ดู แล้วก็มาทดลองด้วยตัวเองว่าท่านรู้จักธาตุนี้ยังไงนะคะแล้วธาตุพวกนี้จะเจ็บจะป่วยนั้นน่ะนะคะ มันประกอบด้วยอะไรบ้างนะคะก็ลองฟังดูนะคะเรารู้เรื่องของ ส่วนประกอบต่างๆของร่างกายนะคะเปรียบเทียบกับแพทย์แผนปัจจุบันแล้วว่า มันต่างกันยังไงแล้วเราดูยังไงนะคะ คำศัพท์ที่เป็นโรคมีอยู่3ตัวของแพทย์แผนไทยนะคะกำเริบ หย่อนแล้วก็พิการนะคะกำเริบแปลว่าเช่นเป็นไข้สูงอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าหย่อนก็แปลว่า ตัวเย็น นะคะหย่อนเนี่ยคือตัวเย็นหรือภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า over under นะคะ แล้วก็ พิการนี้คือเป็นโรคถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียก disease นะคะค่ะอันนี้คือศัพท์แพทย์ของคนไทยตั้งแต่โบราณมานะคะท่านลองดูซิว่าประเทศไทยเรานะคะลองศึกษาประวัติศาสตร์ดูดีๆนะคะว่าเราเนี่ยมี องค์ประกอบของการดูแลสุขภาพของเราเนี่ยนะคะแล้วใช้ธรรมชาตินะคะธรรมชาติบำบัดเนี่ยเรา ไม่ป่วยเลยนะคะก็เป็นส่วนที่เรียกว่า เรามีอะไรที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อนนะคะท่านลองหันมาดูว่า พื้นเพของเรานะคะเราดูแลกันยังไงเรา จัดการกับเรื่องพวกนี้ยังไงแล้วเรามีใครเป็นผู้ดูแลสุขภาพเราบ้างนะคะ แต่ละท่านนะคะแต่ละ หมู่บ้านนะคะเราจะได้ยินคำว่าหมอพื้นบ้านนะคะหมอพื้นบ้านหมอนวดพื้นบ้านนะคะหมอนวดโดยใช้ ความร้อนประคบอย่างนี้เป็นต้นนะคะฉะนั้นสาเหตุนะคะสาเหตุของการเจ็บป่วยนะคะก็คืออันที่หนึ่งคือเรื่องของธาตุทั้งสี่นะคะธาตุทั้งสี่กำเริบหย่อนพิการนะอันนี้เป็นเรื่องของ พ่อหมอ หรือหมอพื้นบ้านนะคะ เล่าเป็นศัพท์นะคะเป็นศัพท์แพทย์ที่บ่งบอกถึงเรื่องของ การเจ็บไข้ได้ป่วยนะคะ ตอนนี้เนี่ย จากธาตุทั้งสี่แล้วนะตัวเราแล้วนะตอนนี้มันก็มาเรื่องของ อายุใช่ไหมคะ อายุนะคะ อายุแต่ละคนเนี่ยนะคะแต่ละช่วงเนี่ย เจ็บไข้ได้ป่วยไม่เหมือนกันนะคะ เราก็ดูว่าอายุเจ็บไข้ได้ป่วยไม่เหมือนกันเนี่ยเราสังเกตดูนะคะว่าญาติพี่น้องของเราลูกหลานของเราเนี่ยนะคะ อายุ ศูนย์ตั้งแต่อายุ0ถึง16 ปีเนี่ยนะคะส่วนใหญ่ จะป่วยด้วยเรื่องของธาตุน้ำนะคะธาตุน้ำคือยังไงธาตุน้ำก็คือเรื่องของ เป็นหวัดเป็นมูกนะคะ น้ำมูกไหลอะไรพวกนี้นะคะหรืออาหารไม่ย่อยนะคะนี่ก็เป็นเรื่องของ เรียกว่า ธาตุทั้งสี่ธาตุน้ำป่วยนะคะตอนนี้เนี่ยในเรื่องของ การเจ็บป่วยนะคะด้วยธาตุ ต่างๆแล้วเรื่องของอายุนะคะอายุเนี่ย0ถึง16 ปีนะคะก็จะเป็นโรคที่แตกต่างจากผู้ใหญ่นะคะส่วนใหญ่เด็กมักจะเป็นหวัดนะคะเด็กมักเป็นหวัดเนี่ยเดี๋ยวคงมาทบทวนกันต่อไปว่าเด็กมักเป็นหวัดเนี่ยด้วยสาเหตุอะไรบ้างนะคะถ้าเด็ก เป็นปอดบวมนะคะแล้วสาเหตุอะไรบ้างนะเดี๋ยวคงมาเล่าต่อกันนะว่าตรงนี้เนี่ยนะคะ มันเป็นเรื่องที่เราควรจะรู้ไหมเรื่องของพวกนี้เรื่องตัวของเราเองนะคะ เรื่องของญาติพี่น้องของเราเองที่อยู่ด้วยกันเนี่ยถ้าเราได้เรียนค้นคว้าพวกนี้มา แล้วถ้าหากเรามีความรู้พื้นฐาน ว่าดีนั้นนะคะเราคงจะช่วยกันได้โดยไม่ต้องเดินทางไปไกลนะคะเราดูแลกันเองในหมู่บ้านได้นะคะ ทีนี้เนี่ย อายุ 16 ถึง 32 ปีเนี่ยก็บอกว่าป่วยด้วยธาตุไฟนะคะ ป่วยด้วยธาตุไฟเนี่ยมันเป็นยังไงล่ะนะคะ ป่วยด้วยธาตุไฟก็คือเรื่องของ ตัวร้อนนั่นเองนะคะตัวร้อนก็คือป่วยด้วยธาตุไฟนะคะตอนนี้เนี่ยอายุถึง 32 ขึ้นไปนะคะ32 ขึ้นไปก็จะเป็นป่วยด้วยธาตุลมนะธาตุลมคือยังไงนะคะ เป็นลมหน้ามืดนะคะปวดหัวตัวร้อนนะคะพวกนี้คือเรื่องของการป่วยด้วยธาตุลมนะคะอันนี้เนี่ยเรื่องของการป่วยด้วยเรื่องของ โรคชรามันก็จะมีอีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งเราจะถึงช่วงของ ผู้สูงอายุเดี๋ยวเราจะเลือกเอาเรื่องของโรคชรามาให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังนะคะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของ ธาตุทั้งสี่ที่เราเล่ามาแล้วนะคะเรื่องของฤดูกาลนะคะเรื่องของฤดูกาลตอนนี้นะคะ เรื่องของอายุไปแล้วนะคะตอนนี้เรื่องของฤดูกาลนะคะเรื่องของฤดูกาลเนี่ยมันคือยังไงล่ะ เราพูดภาษาหมอแผนโบราณก็บอกว่าอุตุสมุฏฐานนะคะ คืออิทธิพลของฤดูกาลนะคะ อิทธิพลของฤดูกาลเนี่ยเช่นหน้าหนาวนะคะหน้าหนาวเนี่ยเรื่องของ คนเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยเราจะเห็นว่าเด็กนะคะเด็กเนี่ยป่วยด้วยธาตุไฟนะคะเรื่องของฤดูกาลเนี่ยนะคะ หน้าหนาว หน้าหนาว ป่วยด้วยธาตุน้ำ เราจะเห็นว่าหน้าหนาวเนี่ยนะคะ ซึ่งประเทศไทยมีทั้งหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวนะคะ หน้าหนาว เราจะเห็นว่าเด็กเนี่ยป่วยด้วยธาตุน้ำนะคะน้ำมูกน้ำลายจะเรียกว่า คุมไม่ค่อยอยู่นะคะตรงนี้ก็เป็นเรื่องของ ธาตุน้ำนะคะ ธาตุน้ำเนี่ยท่านจะดูง่ายๆนะคะ เวลาลูกหลานนะเจ็บป่วยแล้วไปหาหมอแล้วหมออาจจะให้กินยาแก้อักเสบนะคะ เด็กอาจจะเสียชีวิตได้เพราะว่าเรื่องของ เชื้อไวรัส แต่ยาที่กินเข้าไปเป็นตัวที่ฆ่าแบคทีเรียนะคะซึ่งเชื้อสองประเภทนี้มันจะต่างกันนะคะเชื้อไวรัสก็จะมีน้ำมูกน้ำลายไหลออกมาแต่ถ้าเป็นเรื่องของ เชื้อแบคทีเรียก็จะมีหนองร่วมด้วยแล้วก็จะเจ็บไข้จะมีไข้สูงนะคะตรงนี้ก็เป็นส่วนที่เรียกว่าเรื่องของการเจ็บไข้ได้ป่วยที่เอาเรื่องของอายุเป็นตัวนำนะคะเรื่องของผู้สูงอายุเดี๋ยวเราค่อยว่ากันอีกทีว่าผู้สูงอายุเนี่ยเรา จะเรียนรู้อะไรเขาบ้างนะคะ ผู้สูงอายุเนี่ยถ้าเรามองว่าเรื่องของการเป็นผู้สูงอายุนะคะต้องผ่านโรคผ่านร้อนผ่านหนาวมาพอสมควรถึงได้เป็นผู้สูงอายุนะคะ ซึ่งใน ประเทศไทยเราก็คือ60 ปีขึ้นไปนะคะค่ะนี่ก็เป็นเรื่องของ สาเหตุของการเจ็บไข้ได้ป่วยด้านอายุนะคะค่ะเราจบตรงนี้ไว้ก่อนแล้วขอพักสักครู่ค่ะเดี๋ยวเรามาเล่าต่อนะคะ
ประเทศมีเรื่องน่าคิดประชาชนต้องร่วมกันคุยอนาคตสังคมไทยจะเดินอย่างไรร่วมคุยชวนคิดในรายการชวนคิดชวนคุยกับทีมงานนักวิเคราะห์สังคมทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 10 น.ถึง 12 น.ทางเครือข่ายอาสาสมัครนักสื่อสารชุมชนร่วมกับเครือข่ายวิทยุชุมชน7ภูมิภาคสหพันธ์วิทยุชุมชนแห่งชาติและสภาเครือข่ายสื่อภาคประชาชนอาเซียนทาง www.osch.com.